พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dragon Ball GEKISHIN SQUADRA นี่คือเกมแนวแอคชั่น MOBA ต่อสู้กันฝ่ายละ สี่ คนที่ลงให้ทั้งมือถือ PC แล้วก็คอนโซลครับส่วนที่ผมชอบในเกมนี้เลยคือความบ้าพลังนะครับด้วยความที่เป็นการ์ตูนดราก้อนบอลนะครับเวลาต่อสู้ก็จะรวดเร็วแล้วก็ดูทรงพลังเอามากๆครับและใช้เวลาในการเล่นต่อแมตช์ไม่นานครับราวๆสิบนาทีก็จบได้แล้วครับ สำหรับตัวละครในตอนนี้จะมีให้ใช้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัวละครด้วยกันนะครับแบ่งเป็น สาม สายตามสีเลยครับสีแดงก็คือจะเป็น ดี พี เอส สีฟ้าจะเป็นสายสนับสนุนครับส่วนสีเขียวจะเป็นสายป้องกันส่วนโหมดการเล่นในตอนนี้จะมี Standard Battle อันนี้คือ Rank Match นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Quick Battle ที่เล่นแบบปกติไม่ได้คำนวณ Rank แล้วก็จะมี Land Grab อันนี้จะมาตามช่วงเวลาก็จะมีกติกาแตกต่างกันไปอย่างเช่นตอนนี้คือสู้กันแค่เลนเดียวเท่านั้นครับใครได้ห้าร้อยแต้มก่อนก็เป็นฝ่ายชนะไปครับส่วนการสร้างห้องเล่นกันเองมันยังไม่มีในตอนนี้นะครับน่าเสียดายมากเลยครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะชวนเพื่อนไปเล่นด้วยกันในโหมดอื่นๆก็ทำได้นะครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนที่เป็นรูปคนสามคนเห็นไหมเออเราแตะเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนสร้างปาร์ตี้หรือว่า create party ไอ ดี นะครับแล้วรอแป๊บหนึ่งจะได้รับเลขมาแล้วก็ copy เลขเนี่ยเอาไปให้กับเพื่อนๆนั่นเองครับส่วนเพื่อนได้รหัสมาแล้วก็เข้าไปที่เดียวกันเลยครับด้านซ้ายบนขีดสามขีดนะครับแต่ว่าคราวนี้ให้ใช้คำสั่ง party request นะครับแล้วก็ paste ตัวรหัสเมื่อกี้นี่แหละครับแล้วก็ขอเข้าปาร์ตี้ได้เลยครับเอาล่ะเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศการเล่นของจริงให้ดูเลยเป็น Standard Battle นะครับอันนี้เล่นโซโล่ครับก็เลือก role ก่อนนะครับว่าจะเล่นอะไรเดี๋ยวเล่น Damage นี่แหละครับอยากจะเล่นซุนโกคูครับรอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เจอห้องเลยครับเมื่อเราหาห้องเจอแล้วเขาจะมีสุ่มกติการองด้วยนะครับอย่างที่ผมเคยเจอเลยคือจะมีเซลล์สีทองตัวเล็กๆครับอันนี้จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี จำนวนมากครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจัดการพวก เอ็น พี ซี ฮีโร่หรือว่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะมีการระเบิดสีฟ้าออกมาทำให้ศัตรูใกล้ๆกระเด็นด้วยครับ เอาล่ะเริ่มเกมได้ครับเขามีบอกอยู่แล้วว่าเราควรไปเลนไหนนะครับผมอันนี้ผมใช้จอยเล่นนะครับกดปุ่มอะไรก็แล้วแต่แพลตฟอร์มเนาะพยายามศึกษาให้ดีนะฮะผมจะกดมัวเป็นหลัก <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นจะนัวเป็นหลักนะครับผมนี่มีพุ่มหญ้าอยู่ด้วยนะครับนี่เป็นกติการองเสริมเข้ามาบริเวณป้อมของเราจะมีหญ้าอยู่ด้วยครับก็จะทำให้จังหวะคลุกคลิกมันนัวมากขึ้นครับโดยเฉพาะคนที่กันบ้านอะเนาะ นี่แน่กระโดดทุบก่อนเลยมี skill ใช้ใช้ไปก่อนครับจังหวะนี้ต้องรีบเก็บเวล เอถึงจะป้อมแล้วนะครับ โดดทุบรัวๆด้านบนอ้าวมี อี เอ็กซ์ พี อยู่ครับบอทยังไม่มาเก็บเดี๋ยวนะแล้วทำไมมาเลนบนกันสามคนเลยอะเพื่อเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างก็ได้นะเอาจริง <laughs> โอเครีบเอาก่อนครับอันนี้ อี เอ็กซ์ พี เยอะเฮ้ยศัตรูมา ไม่ยอมผมไม่ยอม ผมไม่ยอมผมไม่ยอมผมเอา เอาดิเอาดินัวไหมล่ะนัวไหมล่ะ นัวไหมล่ะนัวไหมล่ะเรียบร้อย โอ้โหเป็นไงคอมโบคู่กันครับอีกคนนึงไม่รอดหรอกคูริลินเรียบร้อย เดี๋ยวผมลงไปเลนล่างดีกว่าครับคือพวกน่าจะไม่รู้กันขึ้นมาเลนบนกันหมดเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเติมเลือดแป๊บนึง เอ้ยเดี๋ยวนะเบจิต้าจะลงปะเนี่ยสรุปจะลงไม่ลงเอาไง โอเคเขาลงไปแล้วครับงั้นผมจะได้เก็บเวลต่อตอนแรกว่าจะย้ายเลนซะหน่อยสังเกตที่พื้นครับตอนนี้มีการแจ้งเตือนแล้วนะครับว่าเราสามารถเข้าไปโจมตีใส่ป้อมได้นะครับก็จัดไปเลยครับ ต้องชาร์จแป๊บหนึ่งนะครับอารมณ์ประมาณโปเกมอนดังบอลนะต้องรอแป๊บหนึ่งไม่ได้กดปุ๊บยิงได้ปั๊บนะครับ นี่เนี่ยยิงไปศัตรูไม่อยู่เลยเหรอถามจริงผมชาร์จใหญ่เลยแล้วกันครับเล่นใหญ่เลยทันไหม ทันไหม อือป้อมแตกไปเลยไม่มีคนเฝ้าบ้านก็อย่างนี้แหละครับ <laughs> โอเคเก็บเวลก่อนครับสร้างความได้เปรียบด้วยการเก็บเวลครับพลังขึ้นเต่าก็โดดทุบไปหมัดไคโอเอาทุกอย่าง เฮ้ยเดี๋ยวนะเวลเจ็ดแล้วแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าได้แล้วนี่หว่าวิธีการแปลงร่างซูเปอร์ไซย่าเขาบอกอยู่เห็นไหมครับก็คือกด แอล สาม กับสามเหลี่ยมพร้อมกันนะครับผมจะเป็นการแปลงร่างครับคราวนี้ก็นัวกันได้ต่อเลยครับผมคุณลิลินทำอะไรหนีทันไหมไม่ทันครับผมเรียบร้อยไปเจอตอนเลือดเขาเหลือน้อยพอดีครับผมรีบไปดังบอลก่อนดีกว่าไปไปไปเอ้ยคนละเกมขอโทษขอโทษ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โปเกมอน มันลักษณะคล้ายกันไงอ้าวเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะไม่หนีบอกเลยเจ็บนะเรียบร้อยคำนัวแบบนี้ พลังเราสูงกว่าเวลเราสูงกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเป็นหนึ่งท่านเทพเซนโอมาแล้ว ก็ต้องกันป้อมกันนิดนึงครับถ้าไม่กันป้อมก็ไปเก็บเวลอะไรก็ได้แล้วแต่เพราะศัตรูมันไม่น่ามาอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน เอายังไงครับคุณลิลินจะดังป้อมไหม เหมือนคุณลิลินจะไม่ดังป้อมนะครับถ้างั้นผมเอาเลยแล้วกันครับ พวกมาช่วยพอดีแตกไปอีกหนึ่งเรียบร้อยครับผม บอลเกงกีผมมาแล้วด้วยเอาเลยไหมล่ะ เรียบร้อยเลยครับผมไม่หนีแล้วมีตัว เอ็กซ์ พี อยู่ตรงนี้ด้วยเอาเลยครับรอบแรกก็จะสบายหน่อยครับเผลอๆเป็น เอ ไอ ด้วยผมไม่ได้เก่งอะไรหรอก <laughs> เล่นแบบแรกๆก็จะมี เอ ไอ แทรกมาบ้างอะไรบ้างนะครับตอนนี้สามารถตีป้อมได้แล้วเนาะสัญลักษณ์บอกอยู่ครับ มายิงยิงยิง เยี่ยมมากครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้ว ถอยก่อนถอยก่อนถอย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  โอ้โห เจ็บอยู่เจ็บอยู่ตามมาไหมล่ะ ตามมาไหมตามเหรอใส่เข้าให้ครับแค่พลังขึ้นเต่าไปก็ครึ่งหลอดแล้วกระโดดทุบอีกทีนึงเรียบร้อย เจอ mini boss อยู่พอดีครับเอาซะหน่อยครับแต่ว่ามันตีแรงมากนะอันนี้ต้องระวังนะ โอเคเรียบร้อยครับผมเยี่ยมดูบนหัวเราได้ครับตอนนี้เราได้บอสไปสองตัวเลยครับก็จะทำให้พวกเราเก่งขึ้นครับได้ status bonus เพิ่ม อ้าวศัตรูเลือดเหลือแค่นี้ยังไม่กลับบ้านอีกเยี่ยมไปเลยครับผมเก็บเวลก่อน นี่แน่ตอนนี้เลเวลเริ่มสูงแล้วครับอาณาเขต skill กว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะคุณลิลิน คุณลิลินทำอะไรคุณลิลิน ทำอะไรเอ้ยจะหนีเข้าพุ่มไม่ทันแล้ว
これも勝負だ。
ไปเปิดเส้นทางอุ้ย skill ใครอะ โดนไม่รู้เรื่องเลยครับ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าครับกดปุ่มล่างนะครับ warp กลับได้แต่ว่าไปที่พุ่มหญ้าก่อนหรือไม่ก็มุมเงียบๆก่อนนะครับแล้วพอเรา warp กลับบ้านเสร็จปั๊บเลือดเต็มเลยทันทีครับแล้วผมเพิ่งเห็นว่าจอมมารบูเขาอู้ครับอ่าไม่เป็นไรครับเพราะดูจากทรงแล้วทีมเราน่าจะนำขาดผมก็เลยรีบบินมาช่วยเพื่อนด้านบนเลยครับผมมีคูริลินมามากันป้อมอุ้ย เวรกรรมแสบตาเลยครับมองไม่เห็น โอ้โหเศร้าเลยอยู่ไหนเอาอยู่นี่ ไม่หนีด้วยเรียบร้อยผมจะทำลายป้อมทำลายไม่ได้ครับเพราะว่าเซนโอกลับมาฝั่งเรา นั่นนั่นนั่น โดดทับเลยพลังขึ้นเต่าอีกทีนึงเอ้ยถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหไม่ทันครับแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดนทีเดียวยังไม่ตายนะครับผม รอท่านเทพเซนโอเนี่ยผมจะหลอยป้อมนี้แล้วระหว่างนี้ก็เก็บเวลไปก่อนแล้วกันศัตรูอยู่ไหนหมดเนี่ย โอเคมีดาวขึ้นแล้วครับแสดงว่าเลเวลมันขึ้นไงเวลสูงขึ้นได้รับ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นคราวนี้เส้นย้ายฝั่งแล้วครับศัตรูก็ตามมาด้วยครับเอาไงล่ะคราวนี้บวกเลยนะครับผมบอลเกงกี่ลงตรงนี้เลยแล้วกันไม่รู้โดนใครบ้างเอาโดน เจ็บหนักคูริลินล่วงครับผม มาไปไหนละไปไหนละอีกคนนึงไปไหนละ น่าจะหนีกลับบ้านไปแล้วครับงั้นผมก็ทุบป้อมเลยก็แล้วกันครับไป เรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งป้อมครับแต่ว่าอันนี้ยังไปไม่ได้นะมันยังล็อกอยู่งั้นเดี๋ยวไปช่วยด้านล่างดีกว่าครับไม่รู้ว่าบอสใหญ่เกิดหรือยังเกิดแล้วครับผมงั้นก็เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาสิเร็วๆช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยพิกโล เออนี่ท่าของพิกโลผมจำได้ โอ้โหเร็วโอเคได้บอสครับเยี่ยมมาก buff พวกเราขึ้นกระจุยเลยดูบนหัว อ้าว หนีไปไหนส้มหล่นจังหวะนี้ดังดังดังเดี๋ยวไหนเดี๋ยวแป๊บนึงดังได้ไหมอุ้ยไม่ได้ครับโดน skill ก่อนถอยก่อนเร็ว โอ้โห เกือบแตกกลับบ้านด่วนกลับบ้านด่วนเร็วๆฮิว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  บอสจะเกิดอีกตัวนึงนะครับเขาแจ้งเตือนอยู่อีกสิบกว่าวิเนาะ แต่ว่าจังหวะนี้เราเอาป้อมก่อนไหม ป้อมก่อนไหม เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยจังหวะนี้อุ้ยถอยก่อนถอยก่อน มีคนเดียวหรือไงบอลกิงเกียร์เดี๋ยวใช้บ้างนะเดี๋ยวรอก่อน เสียดายหาจังหวะเข้ามากกว่านี้ไม่ได้ครับ ยิงเออพิโกโลระวัง เยี่ยมมากครับผมเอาเลยเอาเลยเลย นี่แน่ อันนี้ผมชาร์จบอลเกงกีเลยครับชาร์จใหญ่ชาร์จใหญ่แต่ไม่ทันครับ แน่น่าเสียดาย นี่แน่โดดทับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโดนดูดโดนดูด ผมมีหมัดไคโอนะผมมีหมัดไคโอนะ ผมถึกกว่าเดิมเยอะนะ โอเคเรียบร้อย เอาละดังครับผมจังหวะนี้ แตกไหมแตกครับผม ได้อีกหนึ่งป้อมตอนนี้ไปตีดราก้อนบอลได้เลยครับ ถ้าศัตรูไม่มากันบอกเลยแป๊บเดียวแตก เรียบร้อยครับผมและอย่าลืมกดเก็บดราก้อนบอลด้วยนะครับไม่งั้นจะถือว่าเรายังไม่ชนะนะครับเป็นไงนัวไหมสำหรับผมคือนัวมากชอบมาก หลังจากนั้นก็จะมีการสรุปรางวัลนะครับว่าจะได้รับอะไรโดยส่วนใหญ่ช่วงแรกจะได้รับเป็นเศษของตัวละครครับพอได้รับของรางวัลแล้วนะครับแนะนำไปอัปเกรดตัวละครด้วยนะครับเมนูที่สองด้านบนเลยครับเพราะว่ามันจะมี rank ด้วยนะครับและพอเราอัปเกรดตัวละครไปได้แล้วเนี่ยเราจะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับอย่างเช่นตัวละครใหม่หรือว่าผู้ช่วยใหม่ครับเพราะฉะนั้นมีเลเวลให้อัพได้เมื่อไหร่ก็อัพเลยทันที ส่วนกาชาปองเกมนี้ก็มีนะครับเมนูด้านบนเมนูที่สามเลยนะครับอันนี้ก็มีแคปซูลมาให้เราเปิดฟรีด้วยนะครับอ่ะลองเปิดดูเลยกันละกันแต่ว่าอันนี้เป็นตู้ปกตินะอาจจะไม่ได้มี costume หรือว่า skin ที่มัน rare มากนักนะครับส่วนตรงนี้ให้กดค้างไว้นะครับตอนแรกผมก็งงกดแล้วมันไม่ไปสักทีนะครับอันนี้ก็ลุ้นๆกันไปว่าจะได้ skin อะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้มี skin อย่างเดียวนะครับมีเป็นพวก emoticon อะไรพวกนี้ด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเปิดเจอก็จะเป็น costume นะครับโอ้รอบนี้โชคดีได้สแตมของกูคูมาด้วยส่วนอีกตู้หนึ่งนะครับเขาบอกว่าจะเป็นแอนิเมชันต่างๆเช่นตอนปิดฉากศัตรูตอนเปิดตัวตอนชนะการต่อสู้อะไรแบบนี้เป็นต้นครับแต่น่าเสียดายครับผมไม่มีเพชรนะครับแล้วตัวที่เขาให้มาให้มาแปดตัวนะมันไม่เพียงพอต่อการเปิดอันนี้ซะอย่างนั้นอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสะสมเยอะๆค่อยเปิดทีเดียวส่วน costume ที่เราได้มาก็กลับมาที่เมนูตัวละครก่อนนะครับเขาจะมีแจ้งเตือนอยู่ด้านขวาบนเลยเห็นไหมเราก็คลิกเข้าไปสองครั้งนะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง customize ได้เลยนะครับเมื่อกี้เราได้ชุดอะไรมาก็มาเปลี่ยนได้เลยที่นี่รวมไปถึง emote ด้วยนะเออถ้าเกิดอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยครับส่วนการตั้งค่าอื่นๆจะอยู่ที่ด้านซ้ายบนที่เป็นขีดสามขีดนั่นเองนะครับมันจะมี customize ตรงนี้นะครับไอ้ที่เราได้สแตมป์มาจำได้ไหมเออนั่นแหละเราเอามาเปลี่ยนได้ที่นี่ครับส่วนการตั้งค่าก็มาที่คำสั่ง setting ได้เลยนะครับก็จะมีทั้งเรื่องของการเปลี่ยนภาษาแต่ไม่มีภาษาไทยนะมีแค่ญี่ปุ่นอังกฤษจีนเกาหลีดัชอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีเสียงพากย์ซึ่งอันนี้มีญี่ปุ่นกับอังกฤษนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของการตั้งค่ากราฟิกด้านบนอันนี้แล้วแต่เลยว่าเครื่องใครไหวแค่ไหนครับอันนี้ผมเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส แต่ว่าผมเล่นใน พี ซี นะในมือถือไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีพวกการเปิด VSync การใช้คุณภาพวิดีโอที่จะสูงมากน้อยแค่ไหนคือปรับได้เลยละเอียดลบรอยหยักแบบไหนนู่นนั่นนี่คือละเอียดมากครับถ้าเกิดว่าใครไหวก็จัดไปได้เลยนะครับส่วนต่อมาจะเป็น controller นะครับก็คือการตั้งค่าต่างๆนั่นเองนะครับมีหลายประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเรื่องของการใช้ auto อ่ะมันมี semi auto ด้วยนะเราใช้ skill ไปแล้วจะให้เขาตาม skill อื่นๆต่อไหมอะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวผมไม่ถนัดก็จะปิดไว้แล้วก็จะมีเรื่องของ auto aim อ่าก็คือเวลาเรากดโจมตีอ่ะจะเล็งใครเป็นหลักโดยปกติเกมมันเซตมาให้ดีอยู่แล้วก็คือจะเล็งศัตรูก่อนที่จะเล็งพวก เอ็น พี ซี หรือว่าพวกกี้กี้ในแผนที่นั่นเองนะครับแล้วก็จะเล็งตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดเป็นหลักซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ไงอย่างเช่นเราจะไปเล็งตัวที่ เอช พี ต่ำกว่านู่นนั่นนี่ก็จัดไปได้เลยเลื่อนลงมาด้านล่างอีกนิดนึงจะมี Aim Assist ด้วยนะครับอันนี้เขาบอกว่าเวลาที่เราใช้ skill เอ โอ อี อ่ะถ้าเกิดเราเปิดเจ้านี่ไว้เขาจะช่วยให้เป็นเล็งที่ศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับคือบางทีผมใช้แล้วว่าวไม่ได้เล็งเองไงไปใช้บริเวณที่อยู่ด้านหน้าของเราแทนซะอย่างนั้นส่วนใครที่ใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าผมใช้จอยเล่นไงก็เลยไม่ค่อยได้มาปรับอะไรมากนะครับไม่ค่อยถนัดปุ่มกดอ่ะเช่นคลิกขวาใช้ skill หนึ่งต้องมานั่งกด shift คลิกซ้าย shift คลิกขวาอะไรเงี้ยส่วน super attack อันนี้ก็ที่ใช้บอลเกงกิอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่คนถนัดกันแล้วกันเนาะส่วนเมาส์กับคีย์บอร์ดผมไม่ได้ใช้ผมใช้จอยในการเล่นถึงแม้ว่าจะเล่นใน พี ซี ก็ตามนะครับส่วนการตั้งค่าปุ่มก็ได้นะท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างเขาจะมีบอกใช่ไหมว่าปุ่มแต่ละปุ่มเนี่ยมันกดอะไรบ้างอันนี้เป็น default นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างอีกนิดนึงก็จะสามารถตั้งค่า skill ได้นั่นเองครับว่าจะกดปุ่มอะไรแล้วใช้ skill อะไรครับส่วนเรื่องของ ไอ ดี นะครับท่านผู้ชมจะต้องทำการลิงก์กับ Bandai Namco ไอ ดี นะครับหลังจากที่เราเข้ามาเล่นแล้วนะก็คือกดปุ่มนี้ได้เลยหลังจากนั้นเขาก็จะเปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะครับใครที่ยังไม่มี Bandai Namco ไอ ดี ไปสมัครก่อนนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเราก็จะเจอคำสั่ง sign up นะครับ ส่วนข้อมูลที่เขาขอมีแค่อีเมลของเรากับ password เท่านั้นเองครับ แต่ว่าต้องตั้งให้มันแบบดีๆหน่อยเนาะ มีตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเลขมีอักขระพิเศษอะไรแบบนั้นครับ พอท่านผู้ชมสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากดที่เดิมเลยครับ ลิงก์ Bandai Namco ไอ ดี หลังจากนั้นก็ใส่อีเมลกับ password เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับทำตามกระบวนการได้เลยครับ ไม่ยากครับ ทีนี้พอท่านผู้ชมย้ายมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วก่อนเข้าเกมอ่ะมันจะมีคำสั่งให้เราโหลดข้อมูลจำได้เนาะตอนที่เข้ามาในเกมเขาจะถามเลยนั่นแหละ แล้วก็คลิกที่ปุ่มโหลดข้อมูลได้เลย แล้วก็ล็อกอินกับทาง Bandai Namco ให้เรียบร้อยเท่านั้นเองครับ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะไว้มีโอกาสเจอกันได้ใหม่ครับ